สวัสดีค่ะทุกคนน้องขวัญนะคะ วันนี้ขวัญมาพร้อมกับวิธีแก้ปัญหาใหญ่ของสาวๆหลายๆคนเลยนะคะ นั่นก็คือการทำให้รักแร้ของเราเนี่ยขาวขึ้นนะคะ ซึ่งขวัญก็เป็นคนที่ เอ่อใส่เสื้อแบบเปิดเปิดแขนบ่อยนะคะ อย่างเวลาไปงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แต่ก่อนเนี่ยใช้แบบมีดโกนอะโกนขนจักแร้นะคะ ก็เลยแบบว่ามันก็เลยจะเป็นแบบเหมือนเป็นรอยคล้ำๆมาซึ่งตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยได้ไปทำเลเซอร์ แต่เลเซอร์ตัวเนี้ยมันไม่ได้ช่วยเรื่องของพวกแบบทำให้จักแร้มันขาวขึ้นเนอะปะมันคือมันทำให้แบบขนมันหายไปเฉยๆ แล้วก็เลยแบบเออ search หาวิธีนะคะ ที่จะทำให้รักแร้ของเราขาวขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปเลเซอร์นะคะ แล้วก็ราคาถูกมากๆที่สำคัญคืออุปกรณ์หาง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลังใช้ตอนแรกขวัญจะคล้ำกว่านี้เยอะ มันจะแบบเป็นเป็นรอยแบบบากๆอะถ้าใครที่เคยโกนขนจักแร้บ่อยๆจะจะรู้นะคะว่ามันเป็นรอยแบบไหนนะคะ คือมันแบบเป็นริ้วๆเส้นๆไม่สวยเลยนะคะ คือแบบมันดูสกปรกด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเรายกแขนอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบมันไม่มั่นใจนะคะ อุปกรณ์ที่ขวัญใช้นะคะ ก็หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ขวัญใช้ไปในราคาเป็นประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาทเองนะคะ คือถูกมากๆ แล้วก็หาซื้อได้ที่ เซเว่น นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนี่ เป็นนามินะคะ เป็นเอ่อ I'm Fresh Lemon Honey Whitening Serum นะคะ ตัวนี้นอกจากจะเอามาทาหน้าเพื่อให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสได้แล้วขวัญยังนำมาใช้พอกจักแร้ได้ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เอามาผสมกันนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสสิวอุดตันดูลดลงนะคะ แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้นด้วย ถ้าใครแบบว่าขี้เกียจหน่อยนะคะ ก็คือทาตัวเนี้ยที่หน้าก็ได้ คือคือใช้ได้อเนกประสงค์มากๆเลย เอาไปผสมสครับ แล้วก็แบบขัดผิวได้ด้วยนะคะ คือมันเป็นแบบ น้ำผึ้งผสมเลมอนนั่นเอง เลมอนทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันช่วยในเรื่องของทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ น้ำผึ้งก็ทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วพอเราไปผสมกับสครับโยเกิร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ธรรมชาติด้วย ซึ่งตัวนี้นะคะไม่มีสารอันตรายนะคะ ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำมัน ไม่มีพาราเบน ที่สำคัญคือถูกมากๆ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลย สามสิบเก้า บาทหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ นี่อุปกรณ์อย่างแรกของเรานะคะ ตัวต่อมาจะเป็นอันนี้เลย คาร์บอน คาร์บอนนั่นเอง คือหลายๆคนน่าจะเคยกินเนาะ ขวัญก็เคยกิน คือเวลาท้องเสียแล้วก็จะหยิบมากินใช่ปะ อันนี้จะเป็นแบบแคปซูลนะคะ นี่เป็นแบบนี้ เป็นผงถ่านนั่นเอง นี่นะคะ สีดำๆแบบนี้ขวัญซื้อมาจากเซเว่นก็มีที่เซเว่นที่ขายยานะคะ ก็แผงนี้ราคา ยี่สิบห้า บาท มี สิบ เม็ดนะคะ ต่อมานะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือถ้วยนะคะ แล้วก็แปรงทานะคะสำหรับทานั่นเองหรือใครจะใช้มือก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ แต่ก็มีถ้วยนะคะ ขวัญก็จะใช้นะคะ เจ้าตัวนี้ ผสมกับคาร์บอนนะคะ ประมาณสามเม็ด คือเปิดแคปซูลออกแล้วก็เทลงไปแล้วค่ะ ปริมาณแล้วแต่เราเลย เราก็จะบีบลงไปเลยนะคะ มันจะเป็นน้ำใสๆ ทีนี้เราก็ได้นี่เลมอนน้ำผึ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่คาร์บอนลงไปสามเม็ด แกะนะคะ แล้วก็เทลงไป อ่ะ ใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ ให้ครบสามเม็ดเลย นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราคนเรียบร้อยนะคะ เราก็ปัดปาดแล้วเดี๋ยวเราจะมาทาที่จักแร้นะคะ แนะนำว่าให้ทาตอนก่อนอาบน้ำนะคะ ก็รวบผมก่อนเลย sample sample อ่ะทุกคน <laughs> เขินนะเนี่ย ก็ทาลงไป ทาลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พอกไว้ให้ประมาณแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เราก็ไปทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็รอมันแห้ง แล้วก็ล้างออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หนึ่งข้างนะคะ มองจากกล้องอาจจะมองไม่เห็นว่าแบบมันขาวขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย แต่มันก็ขาวขึ้นนิดนึงนะ เนี่ย คือถ้ามองตรงนี้จะเห็นว่าแบบรอยเส้นเส้นเส้นแบบที่มันเป็นริ้วแบบเหมือนขี้ไคลอย่างเงี้ยจะหลุดออกไปนะคะ เฮ้ย work work นะคะเบาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทอะทุกคนดู เห็นไหม คือมันเนียนขึ้นนะ เดี๋ยวข้างนี้ขวัญยังไม่เช็ดนะ <laughs> ขอทิ้งไว้ก่อน ก็สรุปนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะได้ผลดีมากๆเลยนะคะ เนี่ย คือคือแบบเห็นเห็นผลนะคือมองตาเปล่าจะรู้สึกได้เลยว่าแบบ แล้วมันเนียนขึ้นด้วยนะ แบบเออบอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่คือแบบว่าเวลาลูบแล้วเนี่ยรู้สึกมันแบบขรุขระน้อยลงนะคะ ก็สำหรับใครสนใจนะคะ ไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ หาซื้อง่ายมากๆ ราคา สามสิบเก้า บาท แล้วก็อันนี้ราคา ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ คืออันนี้อาจจะซื้อสองซองก็ได้ แต่เมื่อกี้ขวัญลองใส่ไปสองซอง รู้สึกว่ามันเยอะไปนะคะ ซองเดียวก็พอนะคะ ก็วันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนไปลองทำดูนะ ขวัญว่า work แล้วถ้าทำบ่อยๆ มันน่าจะทำให้ขาวขึ้นด้วย เพราะว่าตัวคาร์บอนเนี่ยมันจะช่วยดูดซับแบบ พวกสิ่งสกปรกอะไรพวกนี้ออก แล้วก็ตัววิตามินซีจากตรงนี้นะคะ ช่วยทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ก็วันนี้ขวัญก็ไปจริงๆแล้วล่ะ ก็ bye bye นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ